เล็กอิงวันนี้นะคะมาดูว่า verb ช่องที่ 3 นะคะ ใช้ตอนไหนบ้าง กรณีที่ 1 นะคะ เราใช้กริยาช่องที่ 3 นะคะ หรือว่า verb ช่องที่ 3 ใน perfect tense นะคะ เช่น present perfect tense โครงสร้างคือประธานตามด้วย have หรือ has ตามด้วยกริยาช่องที่ 3 ตัวอย่างประโยคเช่น He has just arrived at the airport. เขาเพิ่งมาถึงสนามบิน ประธานตามด้วย have หรือ has he ใช้เป็น has ตามด้วยกริยาช่องที่ 3 นะคะ ก็คือ arrived มาถึงใช้ใน past perfect tense past ก็คืออดีตนะคะ โครงสร้างคือประธานตามด้วย had ตามด้วยกริยาช่องที่ 3 นะคะ past perfect tense นะคะ ใช้พูดถึง 2 เหตุการณ์ในอดีต โดยที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะคะ จะใช้เป็น past perfect tense ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะ จะใช้เป็น past simple tense นะคะ เขาออกไปแล้วตอนที่ฉันมาถึงบ้านเขา เป็นการพูดถึงเหตุการณ์ในอดีต 2 เหตุการณ์นะคะ โดยที่เหตุการณ์แรกที่เกิดขึ้นก่อนก็คือ เขาได้ออกไปแล้วนะคะ ก็คือ he had already left เขาได้ออกไปแล้วนะคะ when ตอนที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หลังก็คือใช้เป็น past simple นะคะ I arrived at his house ตอนที่ฉันมาถึงบ้านเขา ประธานตามด้วย had ตามด้วยกริยาช่องที่ 3 ก็คือคำว่า left ใช้ใน future perfect tense โครงสร้างคือประธานตามด้วย will have ตามด้วยกริยาช่องที่ 3 ใช้พูดถึงเหตุการณ์ที่คาดว่าจะสิ้นสุดลงในอนาคต เช่นบอกว่า ฉันคงจะไปถึงที่ทำงานภายในเวลา 9 โมงแล้ว I will have arrived at the office by 9 a.m. ฉันคงจะไปถึงที่ทำงานภายในเวลา 9 โมงแล้ว ก็คือตอน 9 โมงเนี่ยคงถึงที่ทำงานแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ กริยาช่องที่ 3 นะคะ เราจะพบเห็นในการใช้ passive voice นะคะ ก็คือประธานเป็นผู้ถูกกระทำ เช่น present simple passive นะคะ โครงสร้างเป็นประธานตามด้วย verb to be ที่เป็นช่องที่ 1 นะคะ is am are ตามด้วยกริยาช่องที่ 3 ค่ะ พูดถึงเหตุการณ์ที่ประธานเป็นผู้ถูกกระทำ สามารถใช้ในเหตุการณ์ที่เป็นกิจวัตรนะคะ เช่น จดหมายถูกส่งทุกเช้า จดหมายเป็นผู้ถูกกระทำก็คือถูกส่งนะคะ จะเป็นรูปของ passive voice ทุกเช้าก็คือจะใช้เป็น present simple นะคะ The letters are delivered every morning. จดหมายถูกส่งทุกเช้า ประธานตามด้วย verb to be ใช้เป็น are นะคะ เพราะว่า letters เติม s นะคะ เป็นพหูพจน์ ตามด้วยกริยาช่องที่ 3 ค่ะ ต่อไปนะคะ past simple passive โครงสร้างเป็นประธานตามด้วย was หรือ were ตามด้วยกริยาช่องที่ 3 นะคะ พูดถึง passive voice ที่เป็นรูปอดีตนะคะ ประธานเป็นผู้ถูกกระทำในอดีต เช่น รถยนต์ของเขาถูกซ่อมเมื่อวาน ประธานคือรถยนต์ ถูกกระทำก็คือถูกซ่อมนะคะ เมื่อวานก็ใช้เป็น past. His car was repaired yesterday. รถยนต์ของเขาถูกซ่อมเมื่อวาน ประธานเป็นเอกพจน์นะคะ ใช้เป็น was ตามด้วยกริยาช่องที่ 3 ก็คือ repaired ต่อไปนะคะ verb ช่องที่ 3 นะคะ สามารถใช้เป็น adjective ได้ด้วยนะคะ ใช้บอกว่าสิ่งของหรือว่าบุคคลนั้นอยู่ในสภาพใดหลังถูกกระทำหรือใช้บอกอารมณ์หรือว่าความรู้สึกของคนก็ได้ค่ะ ตัวอย่างประโยคเช่น The broken vase was thrown away. แจกันที่แตกถูกโยนทิ้งไปแล้วคำว่า broken เป็นกริยาช่องที่ 3 นะคะ ในที่นี้ใช้เป็น adjective นะคะ ขยายคำนามก็คือคำว่า vase แจกันที่แตกนะคะ ประโยคนี้เป็น passive voice ในรูปอดีตนะคะ ประธานตามด้วย was หรือ were ตามด้วยกริยาช่องที่ 3 แจกันที่แตกถูกโยนทิ้งไปแล้วนะคะ He felt tired after a long day at work. เขารู้สึกเหนื่อยหลังจากที่ทำงานมาทั้งวัน คำว่า tired เป็นกริยาช่องที่ 3 นะคะ ใช้ในรูป adjective นะคะ บอกอารมณ์หรือว่าความรู้สึก เขารู้สึกเหนื่อย หลังจากที่ทำงานมาทั้งวัน He felt tired after a long day at work. ต่อไปนะคะ verb ช่องที่ 3 นะคะ สามารถใช้ในประโยคเงื่อนไขประเภทที่ 3 ได้ด้วย โครงสร้างก็คือ if had verb ช่อง 3 would have verb ช่อง 3 if had 3 would have 3 นะคะ พูดถึงเหตุการณ์ที่ไม่เกิดขึ้นในอดีต แสดงถึงสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้หากเหตุการณ์ในอดีตต่างออกไป If I had known about the party, I would have attended. ถ้าฉันรู้เรื่องงานเลี้ยง ฉันคงจะไปร่วมงานแล้วล่ะ ก็คือถ้ารู้มาก่อนนะคะ ก็คงไปร่วมงานแล้ว แสดงว่าเหตุการณ์ในอดีตนะคะ ก็คือไม่ได้ไปร่วมงาน เนื่องจากว่าไม่รู้นะคะ แสดงถึงสิ่งที่อาจเกิดขึ้นได้หากเหตุการณ์ในอดีตต่างออกไป ก็คือถ้ารู้ก็คงจะไปร่วมงานแล้วนะคะ If I had known about the party, I would have attended. ถ้าฉันรู้เรื่องงานเลี้ยง ฉันคงไปร่วมงานแล้วล่ะ พูดถึงเหตุการณ์ที่ไม่เกิดขึ้นในอดีตนะคะ ก็คือไม่ได้ไปร่วมงานเลี้ยงนะคะ If had ตามด้วยกริยาช่องที่ 3 would have ตามด้วยกริยาช่องที่ 3 นะคะ